สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวเอเล่ Channel นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนยูเช่นเคยครับ เทนฮากหวังดึงลูกศิษย์เก่ามาเสริมทัพสำหรับไรอันบ๊อบบี้สื่อ BBC ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเสนอข้อตกลงระหว่างเอเย่นต์ในดีลของไรอันบ๊อบบี้กองหน้าชาวดัตช์หลังจากที่เอริค เทน ฮากติดต่ออดีตผู้เล่นเก่าของเขาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเพื่อเป็นตัวเลือกผลิตสกอร์สโมสรอาแจ็กซ์ไม่เต็มใจที่จะพบกับราคาขอเริ่มต้นของไลป์ซิกที่เสนอมา 17 ล้านปอนด์แม้ว่าจะเป็นที่เข้าใจกันว่าฝ่ายบุนเดสลีกามีแนวโน้มจะยอมปล่อยไรอันบ๊อบบี้ไปราวๆ 3 ล้านปอนด์สำหรับไรอันบ๊อบบี้มีเชื้อสายชาวดัตช์ผสมกาน่าติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดเยาวชนมาแล้วตั้งแต่อายุ 15 ปีถึง 21 ปี มีไอดอลคือดิดิเย ดร็อกบา ครับสำหรับเทนฮากนะครับก็หวังดึงศิษย์เก่าของตัวเองนะครับที่เคยคุมทีมมาร่วมทัพแมนยูไนเต็ดนะครับหวังว่าจะปิดดีลนี้ได้เช่นกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ